ค่ะ สวัสดีค่ะ หงหยกนะคะ วันนี้นะคะ หงหยกก็มีของขวัญมาแจกให้ เพื่อนๆในแฟนเพจด้วย เป็นของขวัญปีใหม่ อันนี้ซื้อเอง ก็ตั้งใจจะมาให้ทุกคน แต่ว่ามีอยู่แค่ชิ้นเดียวแหละ เราก็เลยต้องมาเล่น เกมกัน เดี๋ยวจะถามคำถามนะคะ ง่ายๆ ให้ตอบ แล้วก็สุ่มเอาว่าใครจะเป็นคนได้รับของรางวัลชิ้นนี้ไป ซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ บอกเลยว่าไม่ได้ติดซีรีส์เลย ก็แข่งสวยดีก็ซื้ออึนชันอะไรคิมทันไม่ใช่ <laughs> ก็ชอบเป็นพิเศษส่วนตัวคิดว่ามันมีความหมายแหละแล้วมันก็สวยดีเป็นตาข่ายดักฟันนะคะแล้วก็เป็นสร้อยได้ด้วย ก็ชอบมากสีมันสวยดี แต่ว่าคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะยังไงเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามแฟนเพจเรา อยู่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีความสุขนะคะในวันปีใหม่
เข้าใจกันไหม แล้วเขาก็รักกัน